ห้อง ห้องจ๋า ห้อง เอ็งอยู่ไหนวะ
ข้าอยู่นี่
คุณพระทำไมเอ็งดำแบบนี้วะ
ก็นี่มันหน้าร้อนไม่ใช่หรือแดดประเทศไทยก็ร้อนขนาดนี้ เอ็งจะให้ข้าขาวได้ยังไงล่ะแม่ชบา เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมเอ็งไม่ดำวะ
โอ้ยผ่องนี่มันยุคไหนแล้วยะ เอ็งไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนี้เมืองไทยเขามีครีมกันแดดใบเมี่ยงไทยแล้วนะจ๊ะ สิทธิบัตรงานวิจัยมหาลัยแม่ฟ้าหลวง
ฮะมันจะช่วยกันแดดได้จริงๆหรือ
กันได้สิบะ ก็ตัวนี้นะเขามี เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกกันได้รังสี ยู วี เอ ยู วี บี แล้วที่สำคัญนะพอเองทาปุ๊บเองก็จะขาวเหมือนข้าปั๊บ แล้วเองใส่ไปเล่นน้ำตอนช่วงสงกรานต์นะ บอกเลยผู้ชายทั่วอยุธยาต้องมองเองเป็นตาเดียวแน่นอน เองเชื่อข้าเองเชื่อข้า
ขนาดนั้นเลยหรือไหนข้าขอลองใช้ดูซิ
ผ่องสมชื่อจริงๆ อุ๊ย ข้าลืมบอก ตัวนี้ใช้ได้เฉพาะผิวตัวนะจ๊ะ ผิวหน้าไม่ช่วยจ้ะ จะมัวชักช้าอยู่ใหญ่เล่า ไปเดินอวดโฉมเล่นน้ำให้ผู้ชายทั่วอโยธยาเสียดายเล่นดีกว่า ปะ อ๋อ ลืมบอก ตัวนี้เขากันน้ำด้วยนะจ๊ะ ไม่ลอกไม่ดำจ้า